ถ่ายต่อไปเลยค่ะ ชุดเดิม มุมเดิม แต่เรื่องที่จะมา reaction ไม่เดิมจ้ะแม่ ก็คือ Shazam Fury of the Gods นะคะ ก็เรียกว่างาน เอส ดี ซี ซี เนี่ยไม่หยุดยั้งปล่อยมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามแต่ปล่อยมาไม่หยุดแม่ ล่าสุด Shazam ก็ค่ะ ตัวอย่าง สอง นาที ยี่สิบสี่ วินาทีนะคะ กับ Official Trailer จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง
I'm an idiot. I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing?
หน่อยอะไรอีก
Ow! There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally
อ่ะ The Flash ก็ไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ
so manly. And Batman is so cool. And I'm
อุ๊ย Batman
Uh,
โอ้ น้องดูสิ้นหวังอะเนาะ เข้าใจได้
I feel like a fraud. It doesn't matter. Um, anyway, the wizard gave me superpowers.
แซม
You got superpowers. Where's everyone going?
To fight crime? Okay.
Now everyone's kinda like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together.
โอ้ ฉันรัก ฉันรักบ้านนี้มากเลยอะ
You understand I'm a pediatrician.
ก็นึกว่าคุยกับจิตแพทย์ ป่าโจ
Listen to me, Billy. The fate of the world depends on it.
เอานางถูกขังเหรอวะ นี่ไงอยู่ในกรีก
Daughters of Atlas are coming for you.
Children stole the power of all the gods. This is very personal.
อุ๊ยน้องโตแล้วอะโตแล้วหล่อ นั่นมันแม่ดอมนี่หว่า
Look, I might not have as much experience as you because I'm not super old like you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies.
เอ้ยไม่ใช่แม่ดอม เออ ใช่ Fast and Furious เห็นไหม
About
ไม่รู้ข้ามจักรวาล ว่ะ
That was a signal! Introducing the star of our show! His name is Shazam!
โอ้ยชาแซม
The world will not survive this.
ฤาษีฤาษี
I don't know how we fight powers like this.
โอ้ my god มังก ร
I know how to fix this dude, but I really don't. Billy, everyone can be worthy.
มันมาอยู่ในวิหารอะไรสักอย่าง something
Now go fight for your family. Go fight for the
นี่มันต้องหนังครอบครัวมันต้องอย่างนี้ มาอยู่ในคอนนะเมื่อกี้ โอ้ไม่โคตรเทพนิยายอ่ะ
<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
I love my life จุดเดือดเทพเจ้า เค เค น่าดูกว่าแบล็กอดัมอีก ขอโทษ ดับเบิลยู บี ด้วยนะคะที่หนูพูดความจริงออกมา แต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากดูชาแซมมากกว่าแบล็กอดัมอะหนูหนูแค่รู้สึกว่าหนูอาจจะเอียนเอียนกับตัวของเอ่อ The Rock บ้างเพราะช่วงนี้เห็นหน้า The Rock ทุกที่ทุกปีไปไหนก็มีแต่ The Rock The Rock เต็มไปหมด ซึ่งรู้สึกว่า feel การเล่าเรื่อง The Rock ก็ดูจะธรรมดาดูเฉยๆด้วยซ้ำนะคะสำหรับบีบิวนะ รู้สึกว่าถูกจริตกับชาแซมมากกว่า แล้วแบบ feel ที่ทั้งครอบครัวมาชาแซมพร้อมกันน่ะ เฮ้ยเนี่ยแหละ หนังครอบครัวที่แท้ true ค่ะคุณแม่ เจ๋งๆ เรื่องนี้บอกเลยว่าดี คือเรารู้สึกว่ามัน touch ใจได้มากกว่า หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันดูเป็นครอบครัวจริงๆ ที่ดูเป็นครอบครัวดูเป็นหนังเด็กที่เฮ้ยส่งพลังต่อให้เด็กจริงๆ ไม่ได้แบบ ส่งแบบเอะอะหยัดลงมาเพื่อส่งพลังให้เด็ก ในเรื่องที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ ไม่พูดละกันไม่พูดไม่พูดเจอแต่ทุกคนต้องรู้เรื่องอะไรนะคะ ทำไมฉันปากแจ๋วอย่างนี้อ่ะขอโทษนะคะที่ปากแจ๋วแต่เอาจริงๆบีบิวรู้สึกว่าเฮ้ยตัวอย่างนี้ดูดีมีอะไรน่าดึงดูดเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นวิหารนะคะ ต่างๆที่เราเห็นแล้วก็มีไปแบบไปฝั่งของกรีกด้วย ซึ่งเห็นเป็นวิหารปาเทนอนป่ะอาเทนอนหรือเป็นวิหารของไอเนี้ยอาเทนาเออแต่บีบิวจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีค่ะ แต่เป็นวิหารของอาเทนาที่เราจะเห็นในประเทศกรีกนะคะ ก็เลิศปังไม่ไหว เรารู้เลยว่าเนี่ยมันคือศึกของเทพเจ้าระหว่างสองค่ายที่แท้ทรู เพราะว่าอีกค่ายหนึ่งเขาเริ่มแบบมีศึกเทพเจ้าที่เราได้เห็นกันแล้วอะมีการแบบเข้าไปขอพรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าภาคต่อไปเนี้ย หรือแบบ phase phase ของเขาว่าหลังจากเนี้ยจะต้องเป็นเทพเจ้าแล้วนี่ ฝั่ง ดี ซี ก็ไม่น้อยหน้า มีการเอาเทพเจ้าเข้ามาแล้ว มันไม่ได้อยู่แค่ชาแซมกลุ่มเดียวแล้วมันมีการแบบแย่งชิงพลังต่อมาแล้วยังจะแบล็กอดัมอีก แล้วยังจะกล่าวถึงกรีกก่อนหน้านี้อีกอะไรต่างๆ ซึ่งเฮ้ยมันน่าดูว่ะ เฮ้ย น่าดู เฮ้ย เฮ้ย หลังจากนี้หนังน่าดูเยอะไปหมดเลยว่ะแม่ เออ ดีดีดีชอบชอบ เราเราชอบของการที่เกริ่นออกมาว่าเฮ้ยผมจะเหมาะกับการจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเหมือนมีความเคลือบแคลงสงสัยว่าตัวเองเหมาะกับพลังที่ได้มาไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คุณฤาษีอะ <laughs> ที่ กีพลังน้องให้ตั้งแต่ภาคแรกก็มาช่วยไกด์มาช่วยนำทางให้ ซึ่งรู้สึกว่าเออมันก็โอเค มันดูเป็นหนังเด็ก มันดูเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ให้พลังกับเด็กได้แบบ แค่ตัวอย่างเราดูแล้วใจฟูแล้วอะเออรู้สึกเฮ้ย ดี ซี อาจจะมาถูกทางแล้วจริงๆ Warner Brothers อาจจะมาถูกทางแล้วแม่ จริง เชียร์เชียร์จะแซม เชียร์บอกเลยว่าออกตัวเชียร์จริงนะคะ ก็ขอจบ reaction Shazam Fury of the Gods ความโกรธเทพเจ้า เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้เจอกันในโรงภาพยนตร์ รู้สึกว่าน่าจะเลื่อนฉายไปปีหน้าแล้ว ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าปีนี้น่าจะเป็น Black Adam ก่อนปะเออ น่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็บีบิวขอจบ reaction เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวด้วยนะคะ และบีบิวก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆ ตามด้านข้างนี้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ ไปเจอกันได้ในทุกทุกทุกโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG แล้วก็ TikTok ค่ะ ยังไงไปเจอกันได้แน่นอน ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ